สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูตั๊กอีกแล้วนะครับเช่นเคยครับวันนี้ครูตั๊กก็ได้รับมอบหมายให้มาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เหมือนเดิมนะครับเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับนักเรียนหลายๆคนนะครับก็ได้ทำแบบฝึกหัดนะครับ ส่งครูมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของจุดในเรื่องของเส้นตรงและส่วนของเส้นตรงเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง ทบทวนให้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ชั่วโมงนี้มาต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนในเรื่องของจุดเรื่องของเส้นตรงในเรื่องของส่วนของเส้นตรงไปแล้ววันนี้มาพูดกันในเรื่องของเรื่องแรกนั่นก็คือในเรื่องของระนาบนะครับระนาบนะครับมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับมันมีความหมายเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะครับมาดูในเรื่องของระนาบนะครับระนาบก็คือพื้นผิวแบนเรียบนะครับไม่มีความหนานะครับแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับยกตัวอย่างเช่น พื้นผิวที่มีพื้นผิวเรียบยกตัวอย่างเช่น กระดาษที่เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับนะบางนะครับนะไม่มีความหนาเลยนะครับ ในพูดถึงในเรื่องของระนาบเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตานะครับจะเป็นแบบนี้สามารถขยายออกไปได้นะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเช่นหนังสือนะครับหนังสือก็จะเป็นแนวในระนาบนะครับโต๊ะนะครับโต๊ะเรียนผิวโต๊ะอย่างนี้นะครับก็จะเป็นระนาบนะครับ อันนี้นั่นก็คือในเรื่องของระนาบนี่คือความหมายของคำว่าระนาบนะครับต่อไปไปดูในเรื่องของ รังสีกันเลยครับ ครับผมต่อไปนะครับก็มาดูในเรื่องของรังสีนะครับหัวข้อที่สองรังสีนะครับรังสีมันคืออะไรนะครับมันมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรมาดูเลยครับรังสีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงซึ่งนักเรียนก็เรียนในเรื่องของเส้นตรงไปแล้วนะครับรังสีเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่ข้างใดข้างหนึ่งมีจุดปลายเอ๊จุดปลายเนี่ยเราก็เคยเรียนไปแล้วแปลว่าส่วนที่มีจุดปลายเมื่อเราในตอนที่เราเรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วจุดปลายนะครับรูปร่างหน้าตาของเส้นที่มีจุดปลายนั่นก็คือส่วนของเส้นตรงใช่หรือไม่ครับ ใช่แล้วนะครับส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะครับแต่รังสีนะครับเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะครับที่มีข้างใดข้างหนึ่งมีจุดปลายแต่อีกข้างหนึ่งต่อออกไปได้ไม่มีสิ้นสุดคำว่าต่อออกไปได้ไม่มีสิ้นสุดนะครับที่มีหัวลูกศรนั่นก็คือในเรื่องของเส้นตรงนั่นเองครับแปลว่า รังสีเนี่ยนะครับมีส่วนประกอบหรือว่ามีองค์ประกอบของเส้นตรงอยู่มีองค์ประกอบของส่วนของเส้นตรงอยู่ด้วยนะครับจึงออกมาเป็นรังสีมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างถ้าเรามองเผินๆในรูปแรกนะครับด้านบน นะครับเส้นนี้ถ้ามีลูกศรสองฝั่งนั่นก็คือเส้นตรงแต่นะครับรังสีนะครับจะมีจะ มีเส้นแค่นี้นะครับจากจุดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นจุดปลายตรงนี้เขาเรียกว่านะครับตรงนี้เขาเรียกว่าจุดปลายนะครับจุดปลายเนาะ แค่นี้นะครับฝั่งนี้จะสามารถต่อออกไปหรือยืดออกไปได้อย่างไม่มีที่ที่สิ้นสุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารังสีนะครับรังสีมาดูรูปร่างหน้าตานะครับรังสีที่คุณครูครูตั๊กยกมานะครับเมื่อครูตั๊กกำหนดให้รังสีตัวนี้นะครับจุดนี้นะครับให้เป็นชื่อจุดว่ากอไก่อ่าชื่อจุดว่ากอไก่ตรงจุดนี้ชื่อจุดว่าคอควาย รังสีอันนี้คือรังสีนะครับรังสีตัวนี้ก็จะมีชื่อเรียกครับ ก็จะมีชื่อเรียกมามาดูการเขียนชื่อครับการเขียนชื่อของรูปนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาการเขียนชื่อของมันเมื่อเราเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถเขียนชื่อได้เลยครับเขียนไปเลยครับอย่างรวดเร็วเลยครับ รังสีเวลาอ่านรังสีนะครับเวลาเขียนชื่อหรือเวลาอ่านนะครับให้อ่านหรือเขียนจากจุดปลายก่อนนะครับอ่ะ เขียน เขียน จุด ปลายก่อน เสมอนะครับนะจุดปลายก่อนนะ ตัวนี้จะชื่อรังสี ก คครับ ไม่มีหรือนะครับไม่มีหรือจะอ่านรังสีคอกอได้หรือไม่ครับ ไม่ได้นะครับจะอ่านแค่ กอกับคอรังสีกอคอการอ่านก็เหมือนกันการเขียนก็เหมือนกันครับไปอย่างเร็วเลยนะครับอ่า รังสีกอคอเห็นไหมครับรังสีกอคอง่ายไหมครับการเขียนสัญลักษณ์นะครับการเขียนสัญลักษณ์ก็เขียนยกลงมาเลยครับสัญลักษณ์กกับค รูปนะครับรูปสัญลักษณ์ของรังสีลูกศรอยู่ฝั่งจุดคอแปลว่าสัญลักษณ์ก็ต้องไปทางจุดคอเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นปากกาแดงนะครับปากกาแดงเนาะโอเค ไม้บรรทัดคุณตั๊กอยู่ไหนอ่ะ นี่ไม้บรรทัดไม้บรรทัดคุณตั๊กใหญ่นิดนึงนะครับ ขีดไปเลยครับปึ๊บลูกศรใส่ไปทางคอครับ เออนะครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือนะครับรังสีกอคอที่คุณครูยกตัวอย่างมานะครับให้เรียนลองทำดูนะครับ ครับผมต่อไปนะครับเรามาลองทบทวนกันนะครับกับจากเนื้อหาที่เราเรียนมาทั้งหมดสองชั่วโมงรวมกับวันนี้ด้วยนะครับจากเนื้อหาที่เราเรียนมานะครับอย่างแรกนะครับลองดูนะครับจากรูปที่ครูจะเขียนเราต่อไปนี้นะครับดูรูปนี้ครับ ครูกำหนดให้เป็น x กับ y นะครับรูปนี้นะครับคือรูปของเส้นอะไรครับ เส้นอะไรครับคิดครับคิด รูปนี้คือรูปของ เส้น เส้นตรงนั่นเองนะครับรูปของเส้นตรงสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้นะครับสองแบบนะครับนั่นก็คือ x y หรือ y กับ x นะครับลูกศรด้านบนนะครับสองฝั่งเลยนะครับเส้นตรงนะครับจะมีหัวลูกศรสอง สองทางนะครับนั่นก็แปลความหมายว่าว่าสามารถยืดออกไปได้นะครับอย่างไม่สิ้นสุดนั่นก็คือ เ, เส้นตรงต่อไปอันที่สองนะครับครูกำหนดให้แบบนี้ครับเมื่อครูกำหนดจุดให้เป็น ส ส จุดสกับจุดมรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นก็คือนะครับคืออะไรครับ ส่วนของเส้นตรงนะครับ ส่วน ของ เส้นตรง ส่วนของเส้นตรงอะไรครับ สม หรือมสนักเรียนอย่าลืมนะครับ สมกับมสเขียนเฉยๆไม่มีลูกศรครับเพราะส่วนของเส้นตรงนะครับจะมีจุดปลายนะครับนะ จุดปลายทั้งสองด้านนะครับ จุดปลายเนี่ยจะไม่สามารถยืดออกไปได้แล้วนะครับจะไม่สามารถสุดท้ายนะครับครูกำหนดให้ ฝั่งนี้บ้างนะ กำหนดให้ B กับ A แปลว่าเส้นนี้เราเพิ่งเรียนมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของ รังสีครับ รังสีครับรังสีนะครับรังสีเวลาอ่านอ่านยังไงครับรังสีอะไรครับ เวลาอ่านอ่านจากจุดปลายก่อนนะครับนะ อ่าน จุดปลาย ก่อนนะครับ อ่านจุดปลายก่อนเสมอนะครับในเรื่องของรังสีนะครับเฉพาะรังสีนะครับอันนี้เราก็อ่านได้ก็คือรังสี A กับรังสี A B ครับ นะครับ A คือจุดปลาย B คือ จุดที่สามารถต่อออกไปได้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับลูกศรก็ไปทาง B นะครับลูกศรไปทาง B นะแค่นี้เองนะครับต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับคุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับฝึกทำนะครับในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับในเล่ม เล่มนี้เนาะโอเค ในเล่มนี้นะครับที่นักเรียนทำมาเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับเมื่อชั่วโมงก่อนๆนู้นนะครับในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดและหนึ่งร้อยสิบเก้าและอีกอย่างหนึ่งนะครับให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ที่จะเรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับมีอยู่สองอย่างหลักๆเลยนะครับสองอย่างอุปกรณ์ที่จะต้องมีนั่นก็คืออย่างแรกก็คือ ไม้บรรทัดอันนี้เป็นไม้บรรทัดใหญ่ของครูตั๊กนะครับ หรือแบบนี้นะครับไม้บรรทัดเนาะแบบนี้ นะเวลาเรียนเตรียมไม้บรรทัดนะครับให้ดูด้วยว่ามันชัดหรือเปล่านะครับที่บอกเซนติเมตรบอกอะไรนะครับเพราะเราจะเรียนในเรื่องของมุมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือในเรื่องของ นี่ครับรูปร่างลักษณะของไม้โปรเทคเตอร์ครับหรือว่าไม้ครึ่งวงกลมนะครับอันนี้ของครูมันใหญ่ไปนะครับของนักเรียนก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับประมาณนี้นะครับนะหรือเป็นแบบไม้บรรทัดนะครับสี่เหลี่ยมที่บอกสามารถบอกองศาได้อันนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับเพราะชั่วโมงต่อไปเราจะได้เรียนกันนะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ